วันนี้เราเลยหยิบยกอีกหนึ่งเรื่องมาค่ะอาจารย์เป็นเรื่องของเอ่อ Eco Innovation ก็คือ DryDye อันนี้อาจารย์น่าจะคุ้นกันอยู่แล้วเพราะว่า
ครับ
NIA เรามีการสนับสนุนนะคะในส่วนของเรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นวิทยานิพนธ์ของศาสตราจารย์ท่านหนึ่ง ที่เจตนาก็คืออยากจะช่วยลดทรัพยากรการใช้น้ำเพราะต้องบอกว่าอุตสาหกรรมเสื้อผ้าเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้ถ้าใครยังไม่ทราบคือการย้อมผ้าครั้งหนึ่งเนี่ยใช้น้ำปริมาณเยอะมากนะคะ
อืม
และที่สำคัญคืออุตสาหกรรมของการผลิตเสื้อผ้าเนี่ยมันทำให้พวกคาร์บอนต่างๆ มันออกมาเยอะมากค่ะคุณผู้ชม แต่ในส่วนของนวัตกรรมตัวนี้นะคะที่ชื่อว่า DryDye Eco Innovation ตัวนี้เนี่ยเป็นเรียกได้ว่าการปฏิวัติเลย เขาไม่ใช้น้ำแม้แต่หยดเดียวค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญก็คือเขามีการเอ่อเขาเรียกว่าเป็นการกรองนะคะในส่วนของ ส่วนข้อเสียต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยให้น้อยที่สุดนะคะ เขาบอกว่านวัตกรรมนี้เนี่ยนะคะจะปกติเนี่ย เสื้อหนึ่งตัวที่เราใส่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมน้ำเนี่ยที่ใช้ในการผลิตเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า ลิตรนะคะ
ครับ
แต่ในส่วนของ DryDye เนี่ยไม่ได้ใช้น้ำเลยแม้แต่หยดเดียว และที่สำคัญคือพอมันไม่ได้ใช้น้ำเนี่ยคุณผู้ชมง่ายๆคือมันไม่ต้องมามีระบบบำบัดน้ำเสียค่ะอาจารย์
อืม
มันไม่ต้องปล่อยน้ำเสียออกสู่พื้นที่ต่างๆ และที่สำคัญคือพวกคาร์บอนนะคะคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ผงย้อมเนี่ยสามารถกลับมารีไซเคิลในกระบวนการเขานะคะรีไซเคิลได้กว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเยอะมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้เราเลยหยิบยกมาฝากค่ะว่า DryDye ถือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ล่าสุดเนี่ยได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยนะคะ ภายใต้โครงการนิลมังกรจากนวัตกรรมนะคะแห่งชาติก็คือจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติของเรานี่แหละหรือว่า NIA สำหรับนวัตกรรมนี้อาจารย์มองว่ามันจะช่วยลดเรื่อง climate change ยังไงบ้างคะ
จริงๆก็มีหลายหลายประเด็นนะครับเมื่อกี้ปีใหม่พูดแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้น้ำที่มันน้อยลงแล้วก็เรื่องของการที่บอกว่าเวลาเราไปย้อมสีที่มันจะต้องเอาเข้าไปย้อมแล้วมันจะต้องปล่อยจริงๆบริษัทนี้ก็จะมีบ่อบำบัดดูแลเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าแน่นอนขั้นตอนในเรื่องของการบำบัดน้ำมันก็จะต้องใช้เรื่องของตัวพลังงานเข้าไปเสริมด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนกระบวนการทั้งหมดมาใช้ในเรื่องของการใช้วิธีการอัดแต่ถ้าเกิดมีใครสนใจเข้าไป
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
search ดูได้นะครับเราก็จะเห็นว่า หนึ่ง ลดการใช้พลังงาน
อืม
สอง เรื่องของทรัพยากรก็น้อยลง ในสองส่วนนี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นอยู่แล้วว่ามันทำให้เรื่องของตัว เอ่อการสร้างคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งทางตรงและทางอ้อมในกระบวนการเนี่ยมันถูกลดลงครับ
อืมแสดงว่าตอนนี้เนี่ยมันเหมือนจะก้าวเข้าสู่ยุคที่กลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยมีแนวโน้มมาเป็น Green Business ไหมคะอาจารย์
ก็แนวโน้มถ้ามีการพูดถึงก็จะเป็นตั้งแต่ตัวมุมมองของ sustainable development มุมมองในเรื่องของตัว
ค่ะ
green supply chain มุมมองในเรื่องของตัว อี เอส จี พวกนี้ก็จะมีมาตรฐาน แล้วก็จะมีหลายบริษัทที่พยายามที่จะเอากรอบมาตรฐานตรงนี้ครับ แล้วก็มาคิดเรื่องของตัว initiative กับโปรเจกต์ใหม่ๆ ไปตอบโจทย์พวก เอส ดี จี goals ก็มีหลายบริษัทที่พยายามทำอยู่ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ทำในปัจจุบันอาจจะต้องมีการเปิดมุมว่า เอ๊ะ
อืม
ถ้าบริษัทคิดเองทำเองอย่างเดียว มีโอกาสในเรื่องของการที่จะพัฒนาแล้วลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้เยอะมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
มันมีมุมของพวกสตาร์ทอัพใหม่ๆไหมที่ก็อาจจะมีวิธีการใหม่ที่ช่วยในเรื่องของการที่จะทำให้
ค่ะ
โอกาสในการที่จะลดคาร์บอนไดออกไซด์มันเพิ่มสูงขึ้น
อืม